แต่ผมเรียนว่าจากมุมมองที่อยู่บริษัทต่างประเทศเนี่ยนะครับ จริงๆเอกชนต่างประเทศวันนี้พร้อมที่จะเข้ามาลงทุนในเมืองไทย นะฮะ สภาพทางเศรษฐกิจเมืองไทยสภาพการลงทุนวันนี้จริงๆแล้ว คือรัฐบาลอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งรัฐบาลในต่างประเทศจะพูดอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าภาคเอกชนของต่างประเทศเนี่ยมองโอกาสที่จะขยายธุรกิจในเมืองไทยนะครับ แต่ว่า ตัวหนึ่งก็คือ ผมว่าเอกชนต่างประเทศหรือว่าผู้ลงทุนต่างประเทศนี่กำลังมองความชัดเจน ของรัฐบาลชุดใหม่อยู่นะครับแล้วผมเชื่อว่า ต้นปีหน้าเนี่ยความชัดเจนก็น่าจะมาแล้วนะครับมันน่าจะเห็นชัดขึ้น แล้วก็น่าจะทำให้การลงทุนเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นปัจจัยผลักดันให้ตลาดในประเทศเนี่ยเริ่มขยับในทางที่ดีขึ้น ซึ่งจากการประมาณการของ ทางบริษัทผมเนี่ยผมเชื่อว่าภายใน ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเราน่าจะเห็นสัญญาณที่ดีชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเริ่มจากเมื่อกี้มีผู้ร่วมเสวนาท่านอื่นได้พูดไปแล้วนะครับเรื่อง ความเชื่อมั่นนะฮะเรื่องเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับความเชื่อมั่นเกี่ยวกับอนาคตของประเทศไทยนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่กระตุ้น การบริโภคในประเทศหรือรถเพื่อการพาณิชย์ได้แน่ๆก็คือการใช้จ่ายภาครัฐนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะฮะเงินใช้จ่ายภาครัฐก็จะเริ่มออกมาโดยเฉพาะในโครงการขนาดใหญ่ๆนะฮะแล้วก็น่าจะใช้กัน ค่อนข้างต่อเนื่องนะฮะซึ่งน่าจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการบริโภคในประเทศได้ดีแล้วก็ยอดขายรถเพื่อการพาณิชย์ก็จะดีตามขึ้นมาด้วยนะครับขณะเดียวกันบริษัทที่ทำธุรกิจด้านการเงินก็จะเริ่มให้สินเชื่อ คล่องตัวขึ้นง่ายขึ้นนะครับเราน่าจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ประมาณไตรมาสสุดท้ายนะฮะซึ่งก็อีกเดือน2เดือนข้างหน้านี่เองน่าจะชัดขึ้นครับ